เอาเชือกวิเศษใช่ไหมครับนี่ ปู่นิคม
ครับ
ปู่นิคมงวดที่แล้ว365กับ13อาจารย์บอกว่าอาจารย์ขอดัง เพราะว่าสมัยก่อนดังเนี่ยจนเขาถวายรถนะครับผมพอไม่ดังปุ๊บเขาเอารถคืน อาจารย์บอกว่าขอปล่อยใหม่ขอดังงวดนี้อาจารย์ขอดังคนเดียวเลย
ตัวไหนเนาะพอดัง
เชือกผีนะครับเชือกผีนี่
สวัสดีครับโอปอสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
เสี่ยโอปอนะครับผม
ะ
มาไกลนะพี่เนาะมาจากไหนครับ
โอ้ไก่
อีสานใต้
โอ
อีสาน้ใต้ครับ
กาฬสินธุ์นู้มาหลายที่นะครับเนาะ
กาฬสินธุ์
ครับ
มาไกลแล้วก็มาเยอะ
มาตามเลขเชือกใช่ไหมครับนี่
ตามเลขเชือกครับ
ใช่ใช่ใช่
เชือก
ได้ยินข่าวเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ไปตามค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ยิน
อาจารย์บอกว่าเวลาเลขอาจารย์เข้าทำไมไม่ไปกัน เป็นเพราะอะไรทำไมไม่ไปอาจารย์อยากดังอาจารย์ว่าอย่างนี้นะ
อืม โอ้อาจารย์อยากดัง
ครับเอาก่อนอื่นเลยให้ดูก่อนนะครับ
อ่ะ
นี่
นี่คืออะไร
งวดที่แล้วนะครับผมให้ไล่ไปดูเนาะ
อ๋อนี่
ครับ
13
13นี่นะครับของท่าน แล้วก็ชุด3ตัวก็คือเข้า365นะครับ อันนี้เชือกนะครับผม นี่นะ
หยุดจึก
เห็นไหม
โอ้เลขสาม
ครับผม
1331เนาะ
โอเค
ครับผม ก็
เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
แกส่งมาให้ผมดูอยู่ครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ สัมภาษณ์เพราะว่ามันหลุดบ่อยของแกนะแกก็เลย ไปเอาเชือกเส้นนี้
งวดที่แล้วเข้า 13
มาใหม่
ค่ะ
แถวบ้านพี่อะไรนะนั่นน่ะ เมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์กันน่ะ
ที่ไหน
ชายแดนน่ะ
อ๋อ อ๋อคอมเมนต์เหรอ
ใช่แกไปเอาเชือกที่นั่นมาครับ แล้วแกก็เลยเข้า365กับ13
ป๊าด
เข้า3ตัวเลยนะพี่เป็นผ้าขาวม้านะครับผม
ค่ะ
เป็นผ้าขาวม้าเขาตุยเองนะเขาอายุก็ประมาณสัก50นี่แหละครับผม เป็นผู้หญิง
ค่ะ
แกบอกว่าช่วงทำพิธีอ่ะ มาเขย่ากุฏิเลยครับผม
อืม
เดินบนหลังคากุฏิเลยนะแกทำตอนกลางคืน
ค่ะ
นะครับทำตอนกลางคืนแล้วเสียงขย่มกุฏิอย่างเงี้ยครับแกก็ไม่กลัวนะเพราะว่าแกชอบทางนี้ เพราะว่าอาจารย์แกก็เป็นคนบุรีรัมย์นะครับผม
อืม แสดงว่าเจอผีขยมกุฏิเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขย่ากุฏิเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครมีเชือกเนี่ยทักหาแกได้ครับผมแกทำได้หมด
อืม
แต่ว่าต้องยังไม่ทำพิธีมาก่อน อย่างเงี้ยครับ
ต้องมาทำครั้งแรกเลยเนาะ
ใหม่ๆสด
ใหม่ๆสดๆเลยยิ่งแกะออกมาเนี่ยยิ่งชอบ
ชอบเฮี้ยนเฮียน
<laughs> ชอบมินเฮียนเลยครับผมเดี๋ยวแกไปทำถึงที่เลยถึงบ้านเลยครับ
ถ้ามีใหม่ๆเฮี้ยนเฮี้ยนเนี่ยให้บอกเลย
ใช่ ครับ โอ้แต่ว่าตอนทำพิธีขนาดกลางวันนะที่ผมไปทำแล้วก็ยังหลอนอยู่นะ
เป็นยังไง
มันมีกลิ่นมาเลยนะครับกลิ่นเหม็นตึ้ม เหม็นมาเลยครับผมเพราะว่าเชือกเส้นนี้แกดึงออกมาจากไหนะมันจะมีอยู่3ไหมีแต่เชือกทั้งนั้นเลยครับผมแกจะเอาเชือกเฉพาะเชือกที่แม่น
ได้กินเลย
ขอแค่3งวด ได้1งวดแล้วเหลืออีก2นี่นะครับ
อ๋อเชือกเดียวนี่จะขอ3 งวด
ขอ3งวดขอไม่เยอะขอแค่ครั้งเดียว ถูกคือถูกผิดคือผิดไปเลยอย่างเงี้ยครับไม่ขอพร่ำเพรื่อทุกครั้งแกเส้นหนึ่งแกจะเอา5รอบ10รอบอะไรอย่างเงี้ยแกว่า มันได้บ่อยๆแล้วมันไม่เข้าอย่างเงี้ยครับผม
เอาแค่3พอ
ใช่ถูกจนเขาถวายรถให้แก
โอ้ถวายรถถูกเยอะเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ใช่ ฮะ
มันถูกเยอะไหม
ช่วงที่แกบูมแล้วก็ถูกเยอะนะครับถูกเป็นล้านเหมือนกันนะเขาถวายรถให้นะครับผมพอเลขไม่ถูกเขาก็มาเอารถคืน
อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
เออ
แกก็เลยบอกว่าขอให้ปู่ให้ดังหน่อยปู่อยากได้รถไปเวลาไปเข้าอุโบสถไปอะไรเงี้ยก็ให้คนขับรถพาไปอย่างเงี้ยเพราะมันอยู่ในป่า
จะได้มีพาหนะไปเนาะ
ครับ พอเลขเข้าได้รถพอเลขไม่เข้าก็เอารถคืน
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
เขาให้ยืมใช้ครับ
งวดที่ว่าจะให้ดังที่บอก FC นี่งวดนี้นี่ได้มาหรือยัง
ได้มาแล้วครับผมเพราะว่าผมไปทำพิธีกับท่านเลยแต่ว่าผมทำตอนกลางวันนะ ครับทำตอนกลางวันเลยเพราะว่าตอนช่วง สายๆแหละครับผมช่วงฝนตกพอดีเลยเดี๋ยวกลิ่นมาเลยนะพี่นะ
ค่ะ
เจอกับตัวเลยนะครับผม อยากพาทีมงานไปจังเลยครับ
อยากให้
แกบอกว่าแกอยากดังวันนี้นะ
เหรอโอ้ค่ะ
ครับ คงจะรู้จักนะปู่อะไรปู่คม
ปู่อะไรนะ
ปู่นิคม
ปู่นิคม
ครับ เชือกผี
ตั้งชื่อคุณเนาะพี่น้องเนาะ
คุณไหมครับ
เรียกเชือกนะคะคุณ
เชือกผี
ค่ะ
<laughs> นี่แหละครับผม ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับผมมี
มีตัวไหน
3 ตัวมีอยู่2หาง
ค่ะ
2ตัวมีอยู่2หางมีแค่นี้ครับ ตอนทำพิธี ถ้าเกิดเป็นบางอาจารย์เนาะบางอาจารย์ก็จะจับเทียนลนเอาตัวเลขใช่ไหมอันนี้วางเลยครับหมุนหมุนหมุนเองเลยหมุนเป็นตัวเลขเลยครับ
เขียนเลขเองเลย
เขียนเลขเองเลยครับผม แค่นั่งสวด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 เฉยๆก็นี่แหละครับท่านบอกว่าท่านอยากได้รถท่านอยากสร้างกุฏิท่านก็เลยกลับมาบอกอีก หลังจากที่หายไปนาน
ค่ะ
ก็เลยทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันทั้งวัดเลยนะพี่นะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เนี่ย35365มันออก3ตัวโต๊ดใช่ไหมมันออก356ใช่ไหม
356ค่ะ
ของแกได้365
แต่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะทำได้ 3 ตัว
ครับแล้วก็ 13นี่ครับผมถ่ายได้แค่13มา
แต่ว่า3 ตัวไม่ได้ถ่าย
แกถ่ายให้ผมดูมันอยู่ในโทรศัพท์มันไม่ชัดเจนครับ
ค่ะ แสดงว่าเข้าทั้งบนและล่างเนาะโอปอเนาะ
เข้าทั้งบนและล่างครับผม อันนี้เป็นเชือกของปู่คมนะอันนี้ผมก็มาพูดแทนแกนะครับนี่แหละครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับผม เอาพร้อมดูตัวเลขยังครับ
เชือกของปู่คมนะคะ FC อ่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมนะ
เชือกปู่คม
ดูตัวเลข
ครับ
ปู่คม
ครับผม
งวดนี้
ครับผม
ครับ
ปู่คมนะคะ
งวดนี้
FC
นี่
นี่
มันบังหน้าครับ
เอาไม่เห็นหน้าโอปอเลย
ไม่หน้าเสือ
นี่ครับ
เอาไว้ประมาณ6
767
โอเคนั่นแหละถูกต้อง
โอเค
แต่ผมก็ได้ด้านข้างเหมือนเดิม
เอานี่
เดี๋ยว FC จะว่าถ่ายไม่เป็น ขอก่อนแป๊บ
ค่อยๆหมุนมาเนาะ
ครับผมเดี๋ยวค่อย
นึงนะครับ
FC เนาะ
หมุนไปนะครับ
ตัวเลขมี 767แล้วก็ 769
แป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆเด้อพี่น้อง
ครับ
2ตัว50กับ52
169ครับไม่ใช่7ครับ ใช่ไหม
7ครับ
77
อ๋อเหรอ
769เนาะโอเค
7เหรอ
767
767 769
อ๋อครับ
769
ตัดเล่นเอานะครับ
นี่เลขเชือกเด้อพี่น้องเด้อ 767
ล่างคือ 50กับ20ครับ
ครับ
767 769 50และ 20
เลขเชือก
ครับ
นะคะ
อะไรนะครับ
เชือกผีครับ
เชือกเลขเชือกผี
ครับ
เชือกผีเชือกผูกนั่นแหละ
เชือกผูกเชือกผูก
ค่ะ
อ๋อ
เราจะพูดเต็มไม่ได้เนาะให้ FC พิจารณาฟัง
ครับผม ใช่
ครับ
เอานะคะ FC
เชือกวิเศษ
เชือกวิเศษนะเลขเชือกวิเศษเออ
ผม ไม่ขำตรงไหนขำว่า
อะไรนะ
เนี่ย
ตอนเลขปู่ถูกอะได้รถ
อืม
พอเลขปู่ไม่ถูกอะรถคืน
<laughs>
<laughs>
อ่ะงวดนี้ก็ขอให้
เลขเชือกวิเศษ
ศูนย์แหงมันวะ
ถูกนะคะ
ครับผม นี่นะครับ
เลขนี้จะเป็นเลขเชือกวิเศษใช่ไหมโอปอ
เชือกวิเศษปู่นิคมครับ
เออเลขเชือกวิเศษปู่นิคม
เชือกวิเศษ นิคมนิคม
ปู่
งวดที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับ
นิคม
เชือกเส้นใหม่นี่คืออันนี้งวดที่2ครับงวดแรกคือ3 ตัว
ครับงวดที่สอง ครับ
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 ได้ทั้งสามตัวสองตัวเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยโอ้น่าสนใจก็เลยไปครับไกลๆผมก็ไป เนี่ยครับ
767
ชัดเจนนะครับ
อีกรอบ ครับชัดเจน
169 50 และ
ชัดเจน
ถ้าถูกงวดนี้ถวายรถอีกถ้าไม่ถูกก็เอา
ชัดเจน
เอาคืน
รถคืน
ครับ <laughs> เลขเชือกวิเศษปู่นิคม
มาเอาคืน
นะครับ
นี่นะครับ เป็นตันเหลือตนกันเนาะ
<laughs>
ปวดโคเนาะ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผมครับผมครับผมครับขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับแนวทาง
ขอบคุณครับ
ครับผม
สำหรับแนวทางนะครับ
เลขเชือกวิเศษปู่นิคม
เชือกวิเศษครับปู่นิคมครับ
ครับ
เอาเด็ดๆให้นะ